โอเค สวัสดีท่านผู้ชมที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องบอลกับเกม Black Clover Mobile นะครับ คลิปนี้จะมาลงด่านหอคอยเกียรติยศ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คือด่าน เจ็ด แปด เก้า ลืม <laughs> จริงๆผมว่าจะอัดคลิปทุกวันนะครับ ตั้งแต่เอ่อสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ สิบสอง เนี่ย คือจะอัดทุกวันแต่ว่าเมื่อวานลืม ลืมจริงนะครับ อยากจะอัดติดไว้ลงช่องเฉยๆ แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ ผมไม่ได้มีทฤษฎี ไม่ได้มีบทวิเคราะห์ข้อมูลว่า เอ้ย มันจะต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอะไรอย่างนั้นนี้ก่อน ไม่มีนะครับ ผมเล่นไปตามความรู้สึกนะครับ มาคลิปนี้ด่านสิบนะครับ ชั้นที่สิบ ไป คือทีมมันห้าดาวแล้วเนาะนะครับ คือด่านมาให้ห้าดาวมาเลยนะครับ แล้วก็การ์ดสามดาวนะครับ ก็ผมใช้ทีมหน้าตาแบบนี้ผ่านเนาะนะครับ ก็จะใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ คือไปเห็นไหมในกลุ่ม <laughs> เขาบอกว่าเล่นไปชั่วโมง จริงเหรอ ผม ก็มีไม่ผ่านนะ ไม่ใช่ว่าแบบผ่านฉลุย มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็มีเกือบไม่ผ่านบ้าง ใช่ครับว่าเกือบนะ เพราะว่ามันอีกนิดเดียวกูก็เกือบแพ้แล้ว แต่ก็ชนะได้ แล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งก็คือแพ้รอบหนึ่งและมาอีกรอบหนึ่งก็ชนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเป็นชั่วโมงคืออะไรวะ <laughs> อันนี้ยังสงสัยนะครับ ที่ฝั่งตรงข้ามมีโนเอล มิโมซา ลาเด แล้วโกดนะครับ ยังชั่งใจอยู่ว่าจะเอาทีมแบบนี้ไปดีหรือเปล่า เอออยากจะ ฆ่ามิโมซาก่อน เพราะว่ามิโมซาเนี่ย มันฮิลมันชุบนะครับ คือใจจริงอ่ะอยากจะฆ่าโนเอลก่อนเว้ย แต่ถ้าฆ่าโนเอลก่อนอ่ะมิโมซามันจะชุบ อันนี้เป็นสิ่งปกติที่มันจะทำอยู่แล้ว ถ้าเราเปลี่ยนเอาตัวอื่นเข้ามามัน มันจะช่วยปะวะ สิ่งที่ผมอยากใส่มาคือริว ริวนะ ใส่แทน
いい絵が描けそうな気がするよ。
ตะลุง มันจะเป็นห้าดาวแล้วไหม เออ เป็นห้าดาวว่ะ อ่ะ ขอลองแล้วกัน อันนี้ลองนะ อยากได้มาสตันเว้ย ลองดูลองดู ไม่ได้มีทฤษฎีทั้งนั้น ให้แม่งเปิดก่อนด้วย ไปเลย ปึ๊บ ส่วนทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน โอ้ยโอเค อย่างน้อยก็สตันสอง สตันสอง แล้วก็จักรพรรดิเวทมนต์ครับ สตันโนเอลไป โอเค ต่อไป ซัดเลย ผมชอบตรงที่ว่าด่านแม่งโดน stun ได้แหละ โอเค ทีนี้มิโมซ่ามันก็จะไม่ได้ชุบแหละ เพราะว่ามันเพิ่งหาย stun skill สองมันทำอะไรได้วะ <laughs> ให้ผลลบ debuff เอ่อ มันมี skill stun อีกไหมอะ ไม่มีนะ <laughs> มีแค่ตีเหรอ โอเค โอเค ไม่เป็นไร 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 คือผมรู้แค่ตีมี stun แค่นั้นเองนะครับ เสก ถ้าเสกติดจะดีมาก โอเค แค่นั้นแหละ ถ้าด่านโดน stun ได้นี่คือชอบเลยนะ ลาเดสว่าเติมโล่ไปแล้ว งั้นเราก็ skill สองไปต่อเลยเงียบ ไม่เป็นไรหรอก ทีนี้ก็ใส่ skill รัวๆไปเลย เอ่อ จักรพรรดิไว้บนต่อเลยแล้วกัน เพราะว่าต้องการปิดมิโมซ่าละ แมป แล้วก็ แมป โอเค จบแล้วด่านนี้นะครับ เอาริวมาใส่ เห็นไหมทฤษฎีไม่ต้องมีเน้นมั่วไว้ก่อน <laughs> เออ ผมเห็นในกลุ่มจริงๆนะ ไม่ใช่วันที่สองวันที่สามนะ แต่วันแรกอะวันแรกเห็นในกลุ่มบอกว่า เออเล่นเป็นชั่วโมง เฮ้ย เป็นชั่วโมงเลยเหรอวะ เออ อันแรกอะผมเล่นประมาณสองสามรอบอะกว่าจะผ่าน แต่ว่าเป็นชั่วโมงนี่คือเกินไปวะ หรือว่าเขาอาจจะไม่มีตัวหรือเปล่า เออ อันนี้ก็น่าคิดเนาะนะครับ เราก็ตั้งคำถามไปเฉยนะ เราไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะ <laughs> แมป ตายยังอะ ตายได้ยังอะพี่ ตายได้ยัง ตายได้ยัง เหลือพี่ลาเดสตัวเดียวละ เรียบร้อย
私はもう弱くない。
โอ้ย อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเค เมื่อวานเปิดไปแล้วนะ <laughs> แต่ก็ลืม โอเค ชั้นที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด โอ้ ชั้นที่สิบเอ็ด อย่างนี้ถ้าแบบว่าเอาลิสมาใส่มันก็น่าจะช่วยวะ หรือวิลเลียมจะได้เปิดก่อน แต่ทีนี้เขาไม่มีโนเอลชุบแล้ว คือถ้าตายแล้วก็ตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาริวออกก็ได้มั้ง เอาริวออก เอาอัสตาใส่
俺がみんなを守ってやる。
เอาชัวร์ เอาชัวร์ attacker สามเลยเหรอ <laughs> ทฤษฎีไม่มี เน้นมั่วไว้ก่อนเว้ย <laughs> มา ขอได้เปิดก่อน เอ้ย เขามีวิลเลียมนี่หว่า ลืมดู เออสวนดิ ขอบคุณมากที่สวน เออ เราจะเอาจักรพรรดิมนต์ซัดก่อนละกัน เพราะว่าจะได้ stun ด้วยนะครับ ขอแค่ stun อืม อัสตาต่อ มันจะตายไหมเนี่ย บับเขาให้ ไม่ตายว่ะ ไม่เป็นไร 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 สวนไปอีก โนเอลต่อครับ โนเอลกูนะ ต่อครับผม แมป โอ้ย มันไม่ตาย สวนดิ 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 ไม่สวน เอาล่ะ อันนี้ เอ้ย โอเค <laughs> นึกว่ามันจะเติมโล่ เรียบร้อยจบ จบแล้ว จบแล้ว ตัว damage ตายคือผมสบายใจแค่นั้นแหละ ซัดเข้าไปเลย แอสตา คือไม่ได้ใช้นานแบบนานมาก โคตรคิดถลึง แต่เติมโล่ก่อน อันนี้เอาชัวร์นะ เอาชัวร์เพราะว่าเราเอา attacker มาสาม แงบ ลงไปเลย คิดถึงแอสตาสุดๆ สวนไปดี ไม่มีฮิวอะน้อง สวนไปดี แล้วก็แตก เออสวนไปดี สวนไปดีสวนสองเลย ตาไป แมป แมปลุมตีแล้วจังหวะเนี้ยแมปเรียบร้อยชั้นสิบเอ็ด
私はもう弱くない。
ผ่านแล้วจ้าได้อะไรอ่ะโอ้โหสิบเอ็ดได้ได้ของไม่คุ้มเลยอันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหม อ๋อแต่อันนี้เป็นสีทองเลยเว้ยใช่ปะสีทอง อันนี้เลือกได้ใช่ไหมสามารถเลือกโอเคสามารถเลือกได้แจ่มต่อไปสิบสองครับผมโอ้โห ลิส อืมลิสลิสลิสงี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้มั้ง อืมถ้าจะปิดถ้าจะปิดต้องปิดใครก่อนวะ เออเหมือนเดิมนะครับผมไม่อยากให้มิโมซ่าชุบเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเอาริวมาใส่
そうな気がするよ。
โอเคไปทฤษฎีคืออะไร ข้อมูลคืออะไรมีอะไรให้คนดูมั่งไม่มีไม่รู้เรื่องอะไรนั้นแหละ เน้นมั่ว เน้นมั่วซั่วถั่วเหลืองสตันไว้ก่อนเลยสตันไปก่อนเลย เอ่อ เอ่ม ยังไงดีวะ สตัน ขอสตันลุงโลตัส โอเค ลดความคล่องตัวลงแล้วก็อันติ จริงๆอ่ะใช้แค่ซีลหนึ่งก่อนนะ อันนี้ก็ลองดูลองดู แมป สวนไปโอเคแตก มิโม มิโมมา ต่อไปก็ เมียบ แล้วก็วิลเลียมวิลเลียมนี่คือยังไงดี ถ้าเสกติดจะดีมากปึ๊บไม่ติดโอเคไม่เป็นไรเราจะไม่ใช้ skill สองนะเดี๋ยวแม่งอมตะนาน เอ่อ โนเอลไม่ตายว่ะ แมป สวนไป ไม่ใช่โนเอล <laughs> ไม่ใช่โนเอลมิโมซ่าแม่งชุบแล้ว แต่ไม่ใช่ปัญหาหรอกมั้งถ้าเอาจริงๆไม่น่าใช่ปัญหาอันนี้คือดูแล้วไม่ยากคือมันไม่น่ากลัวเท่าโนเอลอะ สำหรับผมนะ ไม่น่ากลัวเท่าโนเอล งั้นก็ตายเลยแล้วกัน แมปเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเว้ย ไม่ตายเลยเฮ้ยมันไม่ตายจริง ตายละ โอ้แต่ว่า ไม่ยากอะอันเนี้ยไม่ยากเลย ไม่ยากไม่ยากไม่ยากท่านผู้ชม ผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้สู้ๆนะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผ่านได้ ท่านผู้ชมอะไรท่านผู้ชมที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมานั่นเอง เพราะว่าช่องเราเป็นช่องชนกลุ่มน้อย <laughs> เราไม่มีทฤษฎีเหมือนช่องอื่นนะเลยไม่มีไม่มีคนสนใจไม่เป็นไรเนาะ เราก็เล่นชิวๆไป เงียบจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยมึงไม่โดนสตันเลย หรือว่ามันโดนสตันแค่ครั้งแรกวะ เราก็ไม่ได้อ่านความสามารถไปด้วยนะเรารู้แค่มาสตันแค่นั้นแหละ นี่ไง สวนดิ เอะอะให้สวนอย่างเดียวเลย โอเค
私はもう弱くない。
ห่อที่สิบสองหุ้ย กล่องอะไรอ่ะ อ๋อ อุ้ย ได้เยี่ยมกันนะ เดี๋ยวมันให้เลือกหรืออะไรวะ อันนี้ต้องเลือก โอเค อันนี้กล่องสีทองด้วย อันนี้ก็ต้องเลือกเหรอ โอเค อันนี้เป็นกล่องไอ้นี่ ไอ้ที่ไว้อัพ เออ กูจำชื่อไม่ได้ อุปกรณ์นั่นแหละ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับหอคอยเกียรติยศชั้นที่ เอ่อ สิบเอ็ด สิบสอง เอ้ย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ กูมั่วอีกแล้ว ใช่ไหม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ต่อไปชั้นที่ สิบสามสำหรับพวกนี้นะครับ มีกี่ชั้นนะอ๋อ เหลือแค่พวกนี้แล้วนะครับ ของที่ได้ ประมาณนี้ ก็โอเคนะครับ อย่างน้อยก็ได้ของเนาะนะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ ขอทุกคนสู้ๆนะครับ มันไม่ยากที่คิด ก็ เอ่อ คือคลิปผมเนี่ยจะช่วยท่านผู้ชมได้หรือเปล่าไม่รู้นะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีทฤษฎีอะไร ไม่ได้มีข้อมูลเลยเลยอะนะครับ ผมแค่มาลองให้ดูนะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางได้นิดนึง <laughs> นิดนึง โอเค งั้นก็สู้ๆนะครับ บ๊ายบาย